ครับผมวันนี้ก็จะเดินทางนะครับจาก เมลี่นะครับ ไปเที่ยวไทเปนะครับ ไปเที่ยวสถานีรถไฟ ไทเปแล้วก็สวนจงเจิ้นนะครับ
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมน
แล้วก็จะมีโปรแกรมไปต่ออีกที่ตึก อีหลิงอีนะครับ
คล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงก็
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับ
รอดูนะครับผม
ใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูการพันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง
โอ้ยยังไม่
หัวใจ
เป็นจังไดล่ะเนาะความฮักเป็นจังไดล่ะเนาะความฮักที่เคยหอมเคยกอดคิดฮอดแล้วนะหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายหลาย
ครับผมนี่ก็มาถึงไทเปแล้วนะครับ นี่คือ สถานี ไทเปครับ เราจะไปเที่ยวสวนจงเจิ้นกันครับ โอ้ยเขาแน่หน่อย ครับผมนี่ก็มาถึงแล้วนะครับสวนจงเจิ้นนะครับ เป็น สวนที่เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดใน ไต้หวันและสวยที่สุดนะครับ ผมมาดูครับ ภาพบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับผม นี่นะครับบรรยากาศเข้ามาข้างในครับโอ้โหสวยมาก
ยังคิดถึงเธอ
ผมนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนจงเจิ้นนะครับ
ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมาย บนท้องทะเลก็ฝันแสนไกล บอกเธอได้ไหมยังคอย คล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานคงกลับมา
เนี่ยสวยมากครับ เป็นลานกว้างของสวนนะครับ
ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลการกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดถึงไม่เคยจาง หายไป
เป็นจังไดล่ะเนาะความฮักเป็นจังไดล่ะเนาะความฮักที่เคยฟังเคยฝากไว้
ผมนี่เป็นบริเวณ
ในหัวใจ
ร่มไม้นะครับ
ลืมว่าไปยังจำได้บ่
มี สระ มีปลาครับ ให้พี่ Num เข้ากล้องหมดเลย
เห็นอยู่บ่
<laughs> เห็น
กล้องมาถ่ายปลาไว้ มันจะได้บรรยากาศไง
ใส่ขนาดเลย
เออ ดูนะ โอ้ มัน
ถ่ายได้บ่ หรือจั่งใด
อัดคลิป น้องๆ กำลังให้อาหารปลา
พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพัง ชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวัง โลกยังรอให้เธอช่วยเป็นพลัง แต่งเติมฝันให้ชีวิตงดงามด้วยความรัก
หนึ่ง สอง สาม เป็นรถโฟล์กครับผม นี่เป็นรถสมัยประธานาธิบดีครับ สวยงามมากครับ ครับผมก็จบทริปสวนจงเจิ้นแล้วนะครับ นี่ก็ออกมาหาอะไรกินที่เซเว่นนะครับ เซเว่นอยู่ตรงข้ามกับสวน แล้วก็นั่งกินกันอย่างนี้เลยครับ <laughs> นั่งกันกินกันอย่างนี้นะครับ ไม่อายผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาแน่นอนครับ นี่คือใจกลางเมืองไทเปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ตึก 101 ครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไต้หวัน
โอ้ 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 เป็นจั่งใดน้อความฮัก